วิกนี้สีชมพู
สนับสนุนโดยกาโตะ น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว
มีอะไรมหาดเล็ก โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆข้าฟังไม่รู้เรื่อง
ก็คือพระราชากับพระราชินีข้ามถนนไปขึ้นรถเมล์เสร็จแล้วหมาก็ตัดหน้า
รถเมล์เลยชนหมา
เปล่ารถเมล์เลยหักหลบ
หักหลบไปชนหมา
เปล่าหักหลบแล้วก็ไปชนเสาไฟฟ้า
อ๋อ หมาเลยตายใช่ไหม
เปล่าพระราชากับพระราชินีเลยโดนรถชน สิ้นพระชนม์แล้ว
อ้าว แล้วตกลงรถชนหรือพระชน
ก็ รถชนก็เลยสิ้นพระชนไง
อ้าวก็ถามว่ารถชนหรือพระชน
ก็บอกว่ารถชนรถชนรถชนก็เลยสิ้นพระชนไงก็ตอนนี้สิ้นพระชนไปแล้วสิ้นพระชนแล้วเนี่ยเข้าใจไหม
ตาย
ตาย
ตาย จริงใช่ไหม ท่านพ่อกับท่านแม่ด่วนจากไปแบบนี้แล้วใครใครจะปกครองเมืองนี้
ไม่ได้การไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วข้านึกขึ้นได้ว่าต้องมีคนปกครองเมืองนี้แทนเพราะฉะนั้นเราจะต้องเฉลิมฉลองจัดปาร์ตี้เพื่อหาพระราชาองค์ใหม่
แล้วแล้วงานศพพ่อกับแม่ข้าล่ะ
อ้าวก็ไว้ก่อนไงตอนนี้เราต้องจัดงานเฉลิมฉลองตามหาเจ้าชายเพื่อมาแต่งงานมาเป็นพระราชาองค์ใหม่ไง เดี๋ยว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  เลขเข้ามาเลขเข้ามาเจ้าชายองค์ใดที่มั่นหน้ามีความสามารถมาเชิญเลือกซื้อได้เลยเจ้าหญิงนะสองโลร้อยนะสองคนห้าสิบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวมหาดเล็กมหาดเล็กขายอะไรอยู่เหรอ
ขายเจ้าหญิงไง
เขาจะบ้าเหรอเราสองคนไม่ใช่เงาะไม่ใช่ปลานะ
เชื่อข้าสิว่าพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องมีเจ้าชายมาเต็มแน่เลย
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วบ้าเหรอเฮ้ยเฮ้ย
ลมบ้าหมูกำเริบเหรอพี่โร
ไม่ใช่เขาเขินนะเขาประกาศหาเจ้าชายแต่งงานด้วยพี่ว่าพี่มีลุ้น
ฮ่าอย่างพี่เนี่ยเจ้าชายกบไหม
โอ้โหตะเตือนใจเฮ้ยตายดีกว่า
เออเจ้าชายเจ้าชาย นั่นไงเจ้าชายมาแล้ว
เตงตุเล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 งเฮ้เตงตุเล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 งเฮ้เตงตุเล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 งเฮ้เตงตุเลง
ท่านท่านท่านเลยเลยไหมล่ะเลย
แล้วทำไมไม่บอกให้มันเร็วกว่านี้
โอ้ยกำลังมันเลยอ่ะ
มานี่มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เจ้ามาที่นี่ทำไมเนี่ยคริสตอฟเจ้าเป็นเพื่อนของข้าเจ้ามาอยู่ตรงนี้ทำไมตรงนี้เขากำลังคัดเลือกพระราชากันอยู่แล้วเจ้าเอาตัวอะไรมาด้วย
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในเรื่องข้าไม่ใช่พระราชาเหรอ
เนี่ย ก็ไม่ใช่นะสิ
อ้าว
เอา
เจ้า อย่าสำคัญตัวเองผิดสิ
อ้าวข้าสำคัญตัวเองผิดเหรอ
เอานึกว่าเป็น
ดีข้าขอโทษ เนี่ยสเฟนกวางน้อยของข้าเอง
ใช่ใช่ใช่ กลางน้อยน่ารัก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  โอ๊ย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 แล้วทำไมเจ้าไม่เอาออกเล่า
ข้าบอกแล้วว่าอย่าดื้อ ไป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 
เฮ้อ นี่มันคนหรือนางฟ้าเนี่ย
สวยๆแบบข้า <laughs> ก็นางฟ้าอยู่แล้ว
เออ สงสัยต้องเป็นนางฟ้าตกสวรรค์แน่ๆเลย โอ๊ยโอ๊ยแต่ว่าแต่ว่าเสียดายอย่างนึงอ่ะอืมทำไมตอนเจ้าตกอ่ะ ทำไมเจ้าหน้าลงอ่ะ เลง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 
น้อยเจ้ากวางน้อยเจ้าปากดีนักเหรอ ข้าจะไล่มนต์ใส่เจ้าเอง
โอ้ กากาชิกากาให้ช้างลืมโขงให้โขงลืมไทยมันล้นแล้วให้มันลักไก่ มันอยู่ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เอาใส่เขาว่า เจ้าเล่นผิดเรื่องแล้วล่ะ
เอาเหรอ เอาว่าพวกท่านเลิกเล่นกันเถอะเรามารอเจ้าชายองค์ใหม่กันดีกว่าเจ้าชายจริงๆอ่ะ เจ้าชายอยู่ไหนนะเจ้าชาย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 นั่นไงเจ้าชาย
โอ้โห เอาเฮ้ยตัวอะไรอ่ะนี่มันหัวคนชัดๆอ่ะเมืองนี้มันเถื่อนป่าเถื่อนที่สุดเลย
เจ้าชาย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 นั่นมันแค่หุ่น
หุ่นหรอกเหรอ โธ่ข้าเข้าใจผิดไปได้
มาตรง
ข้าน่ะมีนามว่าเจ้าชายฮานเป็นเจ้าชาย ที่หล่อที่สุด แล้วก็จะมาช่วยเจ้าหญิงอ่ะปกครองเมืองแห่งนี้ สวัสดีครับองค์หญิง สวัสดีครับองค์หญิง เฮ้ย ตัวไหนนี่
ตัวอะไร
นี่มันตัวอะไรกันน่ะ
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรนะไม่ต้องตกใจเนี่ยโทนะเป็นตุ๊กตาหิมะที่พวกเราสร้างขึ้น
ใช่เลย
เพื่อนเจ้าหรอกหรือ เอ๊ะเจ้านี่มันเจ้าหญิงแอนนาคนที่น่ารักน่ารักคนนั้นใช่ไหมอะ
จริง
จริงด้วยเออไม่ทราบว่าวันนี้เจ้าหญิงว่างหรือเปล่าครับ
ทำไมหรอ
ไม่ได้หมายถึงตัวนะแต่หมายถึงหัวใจ
บ้า บ้า หัวข้าอย่ายุ่ง
โอ้ยข้าขอโทษโอ้ยโทษโทษ
แล้วไม่ทราบว่าเจ้าหญิงเนี่ยมีกรรไกรไหมครับ
เจ้าจะเอาไปทำอะไรล่ะ
ก็ถ้าเจ้าหญิงมีอะนะตัวเราอ่ะก็จะได้ไม่ห่างกันไกลไง
มาที่สุดเลยอ่ะ ไม่ละอย่ายุ่ง
จิ้มตาข้าขอโทษขอโทษ
พี่เอลซ่า ข้าชอบเธอ ข้าขอนะเราอยากได้เราอยากได้หนูอยากได้อ่ะโอ๊ยไม่ได้เจ้ายังเด็กเกินไปที่เจ้าจะมีความรักเพราะฉะนั้น ไม่ได้นะ ข้าขอก่อนไม่ได้เจ้ายังเด็กเกินไปข้าขอข้าบอกว่าเจ้ายังเด็กเกินไปข้าบอกว่าไม่ได้นะโอ๊ยข้าบอกว่าไม่ได้
เอาละสิครับแอนนาโดนอิทธิฤทธิ์ของเอลสายเข้าไปเต็มๆถึงกับล้มลงไปเอาเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต้องติดตาม
ช่วงฮากรุบกริบ
กลับมาอีกครั้งนะครับกับสิ่งประดิษฐ์ล่าสุดของผมเลยครับนี่ไอเนี่ยเป็นผ้าคลุมกาลเวลา
แล้วมันทำอะไรได้มั่งอะ
อยากรู้ใช่ไหมครับ ลิซ่ามา พอยังพอยังอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไข่แตกก่อน นี่คือไข่ไก่ในอนาคตไข่ไก่ฟองนี้จะกลายเป็นอะไร
ทดลองเลยดีกว่ามา
วางไว้ตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งสองโอ๊ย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 คุณลิซ่าเก็บเก็บเก็บไก่ไก่
ท่านด็อกเตอร์เก็บเองเลยค่ะโอ้ยจะบินด้วย
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ช่วยผมด้วย
โอ้โห เดี๋ยวหักคะแนนเลย
เออเดี๋ยวก่อนครับผมมีชิ้นใหม่ชิ้นนี้รับรองว่าพิเศษสุดๆไม่น่ากลัวไม่มีการจิกใดๆทั้งสิ้นครับมาโอ้โอ้อาวางวางวางนี่คืออะไรครับ
แตงโม
แต่มันไม่ใช่แตงโมธรรมดาเมื่อใช้ผ้าวิเศษคลุมมันจะกลายเป็นแตงโมในอนาคตครับ ชิ้นนี้รับรองว่าพิเศษสุดๆนะครับหนึ่ง สองฟุบ
แตงโมจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่แล้วครับ
โอ้โหน่ากินซะด้วยลองเลยละกัน
ผมบอกแล้วครับผ้าคลุมของผมเนี่ยมันพิเศษสุดๆ และผมก็ภูมิใจในสิ่งที่ผมทำมากๆเลยครับ เออนี่หิวน้ำมาจากไหนไม่ได้กินน้ำมากี่วันครับ
ชุ่มคอจริงๆ นี่ก็รอให้ท่านมาเล่นอยู่นี่แหละ อ่ะว่าแต่อยากจะรู้จริงๆเลยถ้ามันหมดอย่างนี้แล้วท่านลองย้อนกลับไปในอดีตมันจะเป็นยังไง
ย้อนกลับไปอดีตผ้าผมก็ทำได้นี่ครับ
ทำได้
ผมชักอยากจะรู้แล้วครับว่ามันจะเป็นยังไงหนึ่งสองสาม
โอ้ยเราเนื้อมันหายไปไหนหมดนะคะ
ก็ในอนาคตกินไปหมดแล้วไงมันเลยไม่เหลือถึงอดีต
เอ้าเราเราจะเล่นทำไมอะคะ
ก็เผื่อมันจะมีเพิ่มมาไง
ขวดเดียวเมื่อกี้ยังไม่อิ่ม ขอสอง
วิกนี้สีชมพู